สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่วิจะพามารู้จักกับผักชีล้อมค่ะ เป็นพืชล้มลุกค่ะ คล้ายขึ้นช่าย ลำต้นสีเขียว ผิวเป็นร่อง ลำต้นอวบน้ำ ใบแบบแขนงคล้ายขนนกค่ะ แล้วก็แตกออกจากลำต้นนะคะ สลับกันไปมาซ้ายขวาค่ะ ขอบใบหยักปลายแหลมนะคะ ค่ะ เพื่อนๆลองกันแล้วหรือยังคะ ถ้าใครยังไม่เคยลองนะ ลองลองหารับประทานกันดูนะคะ ราคาไม่แพง เพื่อเราจะได้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทั่วหน้านะคะ ค่ะ เรามาทานอาหารให้เป็นยากันค่ะ เพื่อสุขภาพของเรานะคะ เดี๋ยวลองมาฟังดูสรรพคุณของเขานะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะตาม
มีสรรพคุณนะคะเพื่อนๆ ช่วยบำรุงนะ ช่วยบำรุงสายตา ช่วยเจริญอาหาร บำรุงหัวใจ บำรุงเลือดนะคะ แล้วก็ช่วยดับพิษในร่างกาย แล้วก็ช่วยขับเสมหะ และที่สำคัญก็คือช่วยแก้อาการบวมแล้วก็เหน็บชาด้วยนะคะ สมุนไพรนะคะ ก็มีทั้งคุณและโทษนะคะ บางคนอาจจะมีการแสลงก็ได้นะคะ ก็ลองศึกษาดูนะคะ บางท่านอาจจะทานได้ บางท่านก็อาจจะทานไม่ได้นะคะ นี่ค่ะหน้าตาผักชีล้อมนะ บางคนอาจจะรู้จักแล้ว แต่บางคนก็ยังไม่รู้จักนะคะ ลองดูนะคะ บางท่านอาจจะไม่รู้จัก ลองศึกษาดูนะคะ เนี่ยค่ะ ใบเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูใบ ลักษณะใบเขาเป็นเหมือนขนนกเลยค่ะ นี่นะคะ ใบเขาเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ขอบขอบเขาก็จะมีหยักๆหน่อยนะคะ ไหนดูสิ กลิ่น โอ้ มีกลิ่นหอมอ่อนๆค่ะ เพื่อนๆค่ะ อืม เขามีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ ทานดิบก็ได้นะคะ ทาน ทาน ทานสดนะคะ เขาเรียกว่าทานสดหรือว่าทานสุกได้ นั่นก็คือ ทานสดเราก็เอาไปทานสดนะคะ เราก็ทานกับน้ำพริกนะคะ ส้มตำ ยำ หรือลาบ เขาเรียกว่าเป็น เป็นเครื่องแนมเนาะ เป็นเครื่อง เป็นเครื่องแนม หรือจะทานสุกนะคะ สุกก็ลวกทานกับน้ำพริกนะคะ หรือจะย่างอบทอด หรือจะทำเป็นซุป เขาเรียกว่าจะทำเป็นซุปต้มตุ๋นก็ได้นะคะ หรือ หรืออีกอย่างหนึ่งคือเราจะทำเป็นผักดองแบบกิมจิ ญี่ปุ่น เอ้ยไม่ใช่ค่ะ กิมจิเหมือนเกาหลีก็ได้นะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็สุดยอดมากเลย เห็นหน้าตาแบบนี้คุณค่าทางโภชนาการเยอะนะคะ กระดูกแข็งแรงเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เอ่อ ผัก บ้านเราเนี่ย เป็นสมุนไพรมีคุณประโยชน์มากมายเยอะมากเลยนะคะ เราโชคดีมากๆเลย อันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย คลิปนี้มีประโยชน์ กดไลค์กดแชร์ให้พี่วิด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ